สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่GORRADA Channel วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ Glide กับตัว Make API แบบฟรี ซึ่งก่อนหน้านี้เราสามารถใช้ได้ฟรีนี่แหละ แต่ว่าพอ Glide ได้มีการอัปเกรดในส่วนของแผนการใช้งานใช่ไหม ตรงนี้เขาได้มีการซ่อนตัว webhook อันเก่าที่ให้เราเอาใช้งานเนี่ยกลายเป็นตัวเสียเงินแทน เราจะใช้เป็น trick เหมือนอ่าเราจะเรียกว่าโกงก็ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นวิธีการกดที่ลิงก์เนาะแล้วให้ action เนี้ยทำงานขึ้นมา โดยที่เดี๋ยวเราจะขอให้ทุกคนอ่ะทำฐานข้อมูลแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะ stop ภาพเอาไว้ให้แป๊บหนึ่งอ่าในส่วนนี้ก็จะมีหัวข้อรายละเอียดแล้วก็รูปภาพ หรือใครจะใช้เป็นแค่ข้อความกับรูปภาพก็ได้ ซึ่งอันนี้เราขอใช้เป็นสามอย่างแบบนี้เนาะแล้วเราจะใช้ตัว Make API ในการทำงานเหมือนกันอีกส่วนหนึ่ง ตรงนี้ในส่วนของการเริ่มต้น Make API เนี่ยโมดูลแรกเราจะขอเพิ่มเป็น Webhook ขึ้นมา พอเราได้ตัว Webhook ใช่ไหมเดี๋ยวเราทำการเรียก Webhook ไปเลย แล้วเลือกที่ Custom Webhook สังเกตว่าทุกครั้งที่เรา create Webhook เนี่ย เราจะได้ในส่วนของ ยู อาร์ แอล ที่เป็น address ตรงนี้เอามา ซึ่งถ้าเราลอง copy กดโอเค แล้วลอง run once หนึ่งครั้ง ในการทำงานเนี่ย มันจะรันให้เราแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเราทำการเปิด ยู อาร์ แอล นี้ผ่านเบราว์เซอร์ กด enter มันจะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งแปลว่ากระบวนการทำงานของมันเนี่ย ได้มีการรันแล้วและถูกต้องสามารถใช้งานได้ ตัว Make API เนี่ย ก็จะโดนรับข้อมูลตามไปแบบนี้ วิธีการใช้งานของเรามันก็ง่ายๆเลยทุกคน เราจะใช้กระบวนการทำงานแบบเปิดลิงก์แบบนี้นี่แหละ แต่เราจะเพิ่มสิ่งที่เรียกว่าพารามิเตอร์หรือ param ขึ้นมาแบบนี้ โดยที่เราสามารถเพิ่มกี่อันก็ได้เข้าไปแบบนี้เนาะ แต่ว่าในส่วนของภาษาที่เราใช้เป็นภาษาไทยเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้พารามิเตอร์ตรงนี้นิดนึง ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกจุดหนึ่งที่ถ้าใครจะเอามาใช้แก้ขัดโดยประมาณก็อาจจะขัดใจนิดนึงเนาะถ้าใช้เป็นภาษาไทย เราลองคัดลอกตัว address ของตัวนี้เนาะแล้วกลับมาที่ Glide ในส่วนนี้เราจะมาที่ Data ของเราแล้วทำการเพิ่มเป็น ยู อาร์ แอล run webhook จากนั้นเนี่ยตัว type เราจะขอใช้เป็นในส่วนของ template แล้วนำตัว ยู อาร์ แอล เนี่ยมาวางใน template ตรงนี้ ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เราจะขอสองรายการเอาไปแสดงผลใน LINE OA หรือเอาไปใช้งานต่อใน webhook เนาะ ตรงนี้เราจะขอใช้เป็น message เท่ากับตามด้วย msg บวก ตัว msg บวกเนี่ย ใครจะใช้เป็นตัวแปรแบบอื่นก็ได้ ซึ่ง msg บวกเนี่ย ตรงนี้เราจะเอามาใส่ในการแก้ไขอัตโนมัติ แล้วเลือกที่คอลัมน์ที่ชื่อว่ารายละเอียด และในส่วนของรูปภาพเนี่ย เราก็จะใช้เป็น img บวก ซึ่งตรงนี้เราจะต้องมีเครื่องหมาย and ก่อน เพราะว่าเราจะมีพารามิเตอร์ที่สองหรือพารามิเตอร์ต่อไปนั่นเอง ตรงนี้เราจะเขียนว่า image เท่ากับ img บวก แล้ว img บวกเนี่ย เราจะขอเลือกที่คอลัมน์รูปภาพ กด save พอเราได้แบบนี้อ่ะ เดี๋ยวเราลองทำการเขียนรายละเอียดเข้าไปเนาะ อันนี้เราขอใช้เป็นภาษาอังกฤษก่อน เพราะว่าในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่ากับภาษาไทย อันนี้รูปภาพเราขอใช้เป็นรูปภาพที่อยู่ใน stock photo ที่เขามีให้ละกัน โอเค พอเราได้สองรายการแบบนี้ เดี๋ยวเราขอเพิ่มหัวข้อไว้กันลืม พอเราได้แบบนี้ เดี๋ยวเราขอกลับมาที่ Layout แล้วทำการเพิ่มตัว list เข้ามา เราได้รายการ list แบบนี้ เราจะเลือกซอสของ empty field เราก็จะได้รายการตัวเมื่อกี้ขึ้นมาใช่ไหม ทุกครั้งที่เราเข้าไปในเนี้ย เราจะเห็นรายการทั้งหมด เดี๋ยวเราโชว์ภาพให้ด้วย โอเค เราจะเพิ่มปุ่มขึ้นมา ทุกคนสามารถเริ่มทำตามตั้งแต่แรกเลยได้นะทุกคนเพื่อที่ทุกคนจะได้ลองกระบวนการทำงานของมันแล้วเข้าใจไปพร้อมกับเรา ตรงนี้เราจะขอเพิ่มเป็นเปิดลิงก์ จากปกติการทำงานของเราเนี่ย เราจะใช้เป็นตัว webhook เพื่อ run เลยใช่ไหม แต่ว่า action เนี้ยเราจะต้องใช้เป็น Open Link แล้วตามด้วย ยู อาร์ แอล ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้เลย เดี๋ยวเราจะลองเปิด ยู อาร์ แอล นี้ให้เนาะ แต่ว่าเราจะต้องทำการ run once ตรงนี้ก่อน หรือถ้าใครจะเริ่มใช้งานเลยก็กดข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะ เพื่อทำการ Open หรือกด run แบบ auto ไปเลย เราจะลองกดเปิดลิงก์ เมื่อเราทำการเปิดลิงก์เนี่ย สังเกตว่า ยู อาร์ แอล ของ webhook ที่เราได้เนี่ย มันจะยาวกว่าเดิม ซึ่งจริงๆ มันจะสิ้นสุดอยู่ที่ เอ็ม เอ็กซ์ แปดสี่ แต่ตรงนี้เราจะได้เป็นพารามิเตอร์ต่อท้ายเข้ามาแบบนี้เนาะ แล้วกลับมาดูที่ Make API ซึ่ง Make API เนี่ยก็จะได้ค่าข้อมูลขึ้นมา สอง ค่าเลยง่ายๆแบบนี้ก็คือ message กับ image ซึ่งเราสามารถใช้ได้กับข้อมูลหลายๆ รายการด้วยนะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะรองรับอยู่ที่รวมทั้งหมดของลิงก์เลยนะ ตั้งแต่ตัว www ข้างหน้าเนี่ย เอช ที ที พี เนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยจนถึงส่วนท้ายเนี่ยรองรับอยู่แค่ หนึ่งพัน อักขระ ซึ่งถ้ามาใช้งานแบบเยอะๆเนี่ยมันไม่พอแน่ๆ แต่ว่าถ้าใช้เป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นการแจ้งเตือนรูปภาพซะส่วนใหญ่อาจใช้แบบนี้ไม่มีปัญหา รายการนี้เราอาจจะมีการเพิ่มตัว LINE Notify ซึ่งมีน้องๆหลายคนที่กำลังทำโปรเจกต์จบแล้ว เราเข้าใจแหละว่าคือมันด้วยเรื่องค่าใช้จ่ายของ Glide อ่ะ ก่อนหน้านี้มันใช้ฟรีใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่น้องๆได้มีการแบบสอบถามเราเข้ามาเนี่ย เรารู้สึกว่ามันก็ไม่เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาที่ทำโปรเจกต์จบสักเท่าไหร่เลยเนาะเพราะว่ามันเสียตังค์ค่อนข้างแพงเริ่มต้นนี่ก็คือแบบเดือนละ สองพัน กว่าบาทแล้ว แล้วน้องๆคือเอาไปทำแค่โปรเจกต์เดียวใช่ไหมแล้วก็ส่งอย่างเงี้ยเรามองว่ามันไม่คุ้มและอย่างคือ ถ้ามันจะฟรีได้เราก็น่าจะหาวิธีเนาะให้มันทำฟรีได้แล้วเอาไปใช้งานได้คืออย่างน้อยใช้แก้ขัดมันก็ยังดีอะเดี๋ยวตรงนี้ อันนี้ถ้าใครใช้เป็น LINE OA หรือใช้เป็น LINE Notify อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางเลือกของทุกคนเลยเนาะ อันนี้เราขอใช้เป็น LINE Notify เราจะทำการสร้างตัว connection ขึ้นมาหนึ่งอัน โอเค พอเราได้ตัวแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหม เราสามารถเอา message เราเนี่ยมาใส่ได้เลยแบบนี้ ในส่วนของ image เราใช้เป็น by ยู อาร์ แอล แล้ว link thumbnail กับ link full size เนี่ยเราก็ใช้ link image ของเราได้เลย เดี๋ยวเราจะลองทำการทดสอบเนาะ กด Advanced แล้วทำการ Open ข้อมูลจากตรงนี้อีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราขอตรวจสอบในมือถือเนาะว่าในส่วนของ LINE เราเนี่ยมีการแจ้งเตือนเข้ามาไหม ซึ่งถ้าถูกต้องก็จะแสดงข้อมูลแบบนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูกลางจอ วิธีนี้ก็สามารถเอาไปลองปรับใช้กันได้นะทุกคน หวังว่าจะชอบกัน น่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนที่กำลังติดขัดในเรื่องของการทำ Notify เนาะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา แล้วพบกับเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคน วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย